ตกกระเทินว่าได้ปั๊ม สินำฮอดเบิดสุหงา ฟ้าบ่บานขวัญบ่ปี้ จ๋ำป้องข้อยบ่เซา ตกกระเทินว่าได้แป๋งขัวข้ามยมนา มุ่งฝังสาหนอ แป๋งขัวบ่กายแป้น มันสิมุ่มปากป๋าบ่นอ ตกกระเทินว่าได้จ้ำ สิเป็นแกงหรือป่นกะตามถอน มีตั้งแต่สิคุ้ยเบิดถ้วยจั่งว่าเซา พี่น้องเอ๋ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ ก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาฝากเช่นเคย ซึ่งผญาบทนี้นะครับ ความหมายก็คือว่า ตกลงว่าจะทำอะไรแล้วนะครับ ก็ย่อมทำให้มันสำเร็จ แม้จะมีอุปสรรคมากมายสักเท่าไหร่ก็ไม่ขอย่อท้อหรือท้อถอยหรือถอดใจ จะทำไปอย่างเต็มที่จนกว่าจะประสบความสำเร็จในกิจการงานนั้นๆ ถ้าพูดอีกในมุมหนึ่งก็ว่า ถ้าได้ลองจีบสาวแล้ว ก็ต้องพยายามให้เกิดความสำเร็จให้ได้ แม้ว่าจะมีอุปสรรคมากมายอะไรก็จะทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จ จุดนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ สามารถเอาไปเป็นคติธรรมประจำใจได้ เพราะเราได้ลงมือทำอะไรแล้วเนี่ย ถ้าไม่สำเร็จ เราจะละทิ้งไปกลางทางก็ไม่ได้ เราก็ต้องพยายามฝ่าไปในการกระทำนั้น แต่ต้องเน้นว่าต้องทำด้วยสติปัญญา ต้องทำด้วยความรอบคอบแล้วก็รอบรู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ถ้าเราได้ลงมือทำแล้วเราก็ต้องศึกษา หาวิธีการรูปแบบ เสาะหาเสาะถามคนที่ท่านมีประสบการณ์ก่อนเรา ท่านได้มีประสบความสำเร็จก่อนเรา ก็พอจะเอามาเป็นแนวทางได้ เพื่อป้องกันความผิดพลาด เราอย่าไปทำโดยไม่มีแบบไม่มีแผน โดยไม่มีสติปัญญา ใครเขาเอามาให้ก็ทำไป โดยที่ไม่ได้พิจารณา ไม่ได้จัดลงสู่กระบวนการวิเคราะห์เจาะลึกในการกระทำของเรา ความผิดพลาดมันก็ผิดพลาดได้ง่าย สุดท้ายมันก็ไม่มีอะไรเหลือ มีแต่ประสบความล้มเหลว เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราควรคิด การวางแผน เวลา สถานการณ์ ให้เหมาะสมกับช่วงกับเวลาเราจะทำอะไร ถือว่ามันจะมีความสำเร็จมากกว่าที่เราจะไปทำโดยไม่มีแบบแผน ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม